ให้ไม่ทันเลยกูเนี่ย
โจ๊กมันโยนให้ผมร้องอ่ะผมไม่รู้ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ถือคนบ้าค่ะ
ผมเป็นคนปกติครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แต่คำพูดจาที่มันหลุดมามันบอกอ่ะ
กูกลายเป็นคนไม่ดีเฉย
คุณครับ ผมอยากจะขอบคุณคุณมากจริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมสัมผัสได้เลยนะ ผมเป็นหมอดูดวง
อ๋อเหรอ
ใช่
แม่
พอดีเลยทุกคน
ใช่
ผมเป็นหมอดูดวงทุกคนจ๋าเดินทางมาไกล
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันหลงทางที่นี่รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอคนสวยๆช่วยเหลือเอา
เหรอ
ไอ้โนมเป็นหมอดูจริงเปล่า
ไว้ จ๋า เป็นหมอดูครับ
และดูอะไรได้มั่ง
โอ้โหลายเส้นมือที่ผมดูรู้เลย
ดูได้หลายเส้นเลยเหรอ
ลายเส้นเลยครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเริ่ม
ลายเส้น
ลายเส้น
ลายเส้นไม่ใช่หลายเส้น
ลายเส้น
หลายเส้นเหรอคะ
เออ
อ๋อ
มึงช่วยเนี่ยไอ้หนู
จริงเหรอ
ดู ดวงให้อีหอยหน่อยได้ไหมเมื่อไหร่มันจะมีผัวแล้วแม่เบื่อมันมากเลย
ฮะ อุ้ย
อย่างคนนี้เหรอครับ
เป็นไง
โอ้โห เส้นเขาดูยากมากต้องให้เพื่อนผมดู
จริง
ดูไม่ได้ไอ้บอยไอ้หนู
ครับ
คนนี้ก็เป็นหมอดูเหรอ
อะไรครับ
ดูลายมือให้ลูกป้าหน่อย
จริงเหรอ
พี่สาวเขา
อ้าวอยู่ดีๆกูเป็นหมอดูเฉย
เออ
พี่คะ
เดี๋ยวดูให้ไม่ต้องพี่ขาจะไหว้เดี๋ยวกูอายุสั้น
ช่วย ฮะ
ดูลายมือครับดูลายมือ
มึงไม่ควรจะอายุยาวจริง พี่ช่วยดูลายมือให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูไม่รู้ว่าช่วงนี้หนูเป็นอะไรมากไหมหนูเหมือนจะเป็นไข้เลยอะ
ดูให้ นี่ อีงามไส้เอาไปเล่นบ้านไหมเขี่ยจะเน่าอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูให้ หนู
ค่ะ
ใช้มือสิลูกอย่าใช้ตีน
มือค่ะ ร้องไห้หาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
ขำขำ
เอาค่ะ
ขำ
ขอโทษค่ะพี่
เอ้ย
ไม่ต้องร้องดูเลย
จะขับเสพาก็ไม่หน่อยไม่ได้นานๆได้เล่นลิเก
อ่ะ
ดู หนูจะมีเนื้อคู่นะ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย กูเสียวเนี่ย
เห็นอะไรขาวๆไม่ได้เลย
ดูเสร็จหรือยัง
ดูแล้ว
คุณครับ
ดูแล้ว
ลายมือพี่สาวคุณผมดูไม่ได้แต่ของคุณผมน่าจะพอดูได้
จริงเหรอ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ช่วงนี้กำลังเหมือนจะมีเคราะห์ด้วย
เอามา
มีคน
จริงๆมีข้อมา2 ปีกว่าแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวผมดูให้แหมคุณที่ตาสว่างจริงเลย
ช่วงนี้มีปากเสียงกับคนที่บ้านบ่อยมาก
มา
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวผมดูให้ โอ้โห เส้นนี้นำเลยคน เนี่ยคุณเปิดครีมกันแดด
นั่นแหละ
SP ใช่ไหม มันใช้ดีมากๆมันบอกไอ้ไลน์มันบอกว่ากันแดด SP มันเกลี่ยง่ายมันสบายผิวมันใช้ดีและตอนนี้มันมีโปรด้วย390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีแล้วพรุ่งนี้คุณเหมือนว่าไปธุระเสร็จแล้วจะกลับมาไลฟ์ในช่องต่อๆแล้วมีโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่รู้
แม่นมาก
มันบอก
จริงเหรอลูก
แม่นมากแม่
อีกครั้งนี่เขาบอกว่าคุณนี่จะมีการแต่งงานหัวลิเกด้วยละครก็เล่นนักร้องก็ร้องบริหารทีมขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
เส้นมันบอก
มึงเล่าในชีวิตจริงใช่ไหม
เส้นมันบอกมันบอก
เส้นบอก
มันบอกแล้วเนี่ยอารมณ์ร้อนต้องหยุดนิดนึงนะคะอย่าปาของบ่อยนี่มันบอกแล้วก็ลดที่ติดนิดนึงเก้าอี้เนี่ยอย่าไปแตะของที่มีค่าอย่าไปแตะเพราะว่าจะไปโดนหัวข้ามจะแตก
อ้าว เออ
เออ
ลมร้อนต้องเบามันบอกไว้งั้น
อ๋อเหรอ
เออ
นะเนี่ยรักใครดีเสมอต้นเสมอปลายไอ้นี่ดีเอ้านี่มันมีไอ้ขาวๆมาตีๆนี่ไอ้นี่
ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดี
ไอ้นี่ มันเป็นตัวกลมๆที่มาต่อเส้นไอ้เด็กคนนี้ดี
อ่ะ
เออ
อายุน้อยกว่านะมันดีมากเลยนะ
อันนี้คือ
แม่นไหมนี่
คนที่
เหมือนได้
คบอยู่อะใช่เนื้อคู่ไหมคะจะอยู่กันจนแก่เฒ่าไหมคะ
โอ้ยมีสิทธิ์
อุ้ย
เหรอ
แต่ต้องลดอารมณ์ลดอะไรนิดนึงใช่
อยู่ยาวอยู่ยาว
อ๋อ
เส้นมันบอกนะ
อยู่ยาวเหมือนได้พระเข้า
อ๋อ
ใช่โอเคโอเคนั่นแหละโอ้สวยมาก
บ้าน เหมือนได้พระเข้าบ้านโอ้
ไป
อ๋อ
โอเคเลย
ผม เฮ้ย
ขอดู ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาแล้ว
นี่ในเรื่องนี้ผมจูบคุณต้องตบแล้วนะ คุณลืมมะเนี่ย
เอาเหอะเอาเหอะ
พอจูบพวกคุณต้องตบแล้วผมหลบซ้ายหลบขวาพอหลบซ้ายหลบ
อ่ะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ขวาเสร็จปุ๊บคุณก็เตะเป้านี่อันนี้ผมเล่าเลยอ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่ลิเกเราเล่นใหม่ได้มา
เออเออ เออ อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
5 4 3 2
อ่ะ
เดี๋ยว
สเลดมา
เดี๋ยว กับกูบ่ได้ซ้อม
อ๋ออ่านกับว่าสองคือกันแหละ
โอเค
เอากับเอาใหม่เอาใหม่สามสี่
มา โอ้ไอ้ผู้ชายนี่ดีมากมีประโยชน์เนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
มันเด็กแต่หัววัยทีนไอเด็กคนนี้ใจมันมุ่งมั่นมันมีอะไรคงรายการมาก่อน
โอ้ ใช่ จริง
ก็มันที่โอ้ไอ้นี่ถือว่าเป็นพระในบ้านเข้ามาช่วย
นี่
ใช่พระเพลิง
นี่ นี่นี่ดูด้วยไอ้นี่คุยเก่งมากเลยอ่ะ
ฮะ คุยเก่ง
คุยเก่ง
คุยเก่งแล้วมันชอบโดนเลี้ยงเบียร์ด้วยไอ้นี่ชอบมีคนให้มาเลี้ยงเบียร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันจ่ายเลยนะต้องจ่ายเพราะว่าคนกดดัน
ใช่ ใช่ใช่แต่ขอเมียก่อนขอเมียก่อนไอเนี่ย
ใช่
ขอเมียก่อน
รู้เยอะเนี่ยเป็นหมอปะเนี่ยมาละนาดรัวจูบ
<laughs> โอ้ยสั่งแล้วนะรัวจุก
โอ๊ย ฮะตกข้างไม่โดนหรอก
นี่มาจูบข้าได้ยังไง ฮะ
ทำไมอ่ะในเรื่องตกไม่โดนในเรื่องมันตกไม่โดน
อ่ะ
มันต้องเตะวางขา
รู้
เอาใหม่
อ่ะ
5 4 3 2อ๋อไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน
มีตบหลัง
โอ้ย
มีตบหลังมือด้วย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
บอสเต่งจริงเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ลำดวนพอก่อนเดี๋ยวไข่หำแตก เสียดายอ่ะ
ในเรื่องเนี่ยเฮ้ยเตะเที่ยวเดียว
อ้าวก็ทำไม
ดูเหมือนมันใช่
อารมณ์ล้วนๆทำไม
ผมอยากรู้เหลือเกิน เป็นผู้หญิงแต่ฝีไม้ลายมือเก่งขนาดนี้หมายความว่าอย่างไรมาเจ้าย่า
พระเจ้าย่า
พระเจ้าย่าไหนวะ
โอ้โห
ไอเด็กปากยังไม่ใช่กินน้ำนม
คุณแม่
แขจ้ะ
แม่กูสาช่วยเหลือพวกมึงไว้
ผมขอโทษ
สู้ค่ะแม่
คุณแม่
ทำไม
ทำไมลูกคุณแม่ หนึ่งคนได้อีกหนึ่งตัว
ฮะเดี๋ยว
เอ้ยสองคน
ไหน
สองคน
มันทำเพิงหมา
น้อย
ถึงมีฝีไม้ลายมือกล้ามาเตะเป้า
แหงนมาด้วย
ทำไมเก่งขนาดนี้เพราะอะไร
เพราะว่าผู้หญิงในซ่องโจรมันก็ต้องเก่งทุกคนไงวะ
ฮะ
หมายความว่า
ที่นี่คือซ่องโจรของเสือเด็ก
เฮ้ย
ฮะ
อย่าบอกนะอีงามไส้อยู่ในซ่องด้วย
โจรเติมโจรให้กูด้วย
อ๋อโจร
ที่นี่เป็นซ่องโจร
ใช่
คุณแม่ครับ
ทำไม
10 นิ้วผมยกมือไหว้คุณแม่
ไหว้กูอีกแล้วเหรอ
สิ่งใดวาจาใด
ว่ายเล็บหลุดเลยน่ะ
ที่ปากผมพลาดพลั้งไปพูดให้เสียความรู้สึกก็จริงอยู่ผมกราบขอประทานอภัยเมื่อสักครู่ สู้สู้สู้ตะหมายไปลำโพง
เออ
อ๋อ มันดังขึ้นมา คุณแม่ครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่าถูกชะตากับลูกสาวคุณแม่อาจจะเป็นทางไกลระยะมาเจอกันมันเรียกว่าพรหมลิขิตเพราะนั่นคือพรหมลิขิตจริงๆ
ข้าชอบแก
คุณแม่เปิดทางให้ผมได้พูดคุยหรือเจรจาจะได้ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พงท่านพงจะแอนทำไมอ่ะ
ฮะ
มันพูดไปแอนไปยังไงวะเนี่ย
ทำเหมือนออกกำลังกายยังไงไม่รู้
มึงเนี่ยสังเกต
ไอเนี่ยพูดจาดีและพูดจารอบคอบ
เอานะ
มีขอบเขต
คุณแม่
แรกๆมันก็พูดอย่างนี้แหละ
เหรอ
พูดอย่างนี้เลย
และหลังๆอะลูก
ผมลิขิตผมลิขิต
ครับคุณแม่
เหนื่อยเนาะ